ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายปาทกถาธรรมในวันนี้อาตอมาก็ยังคงกล่าวไปด้วยความมุ่งหมายว่าธรรมะต้องกลับมาถ้าธรรมะไม่กลับมาโลกาจะต้องวินาศ หรืออย่างน้อยที่สุดมนุษย์ก็ยังคงต้องละอายแมวต่อไปตามเดิมท่านลองคิดดูสังเกตดูว่ามีแมวตัวไหนปวดหัวเหมือนกับคนบ้างมีแมวตัวไหนนอนไม่หลับจนต้องกินยานอนหลับเหมือนกับคนบ้าง <c oughs> แมวตัวไหนเป็นโรคประสาท ซึ่งกล่าวกันว่าในเมืองไทยนี่เป็นกันตั้งเจ็ดแสนคนแล้วแมวตัวไหนเป็นโรคจิตซึ่งกล่าวกันว่าในเมืองไทยนี่เป็นตั้งสองมืนคนแล้ว <c oughs> <c oughs> ยาแก้ปวดศีสยาให้นอนหลับที่มนุษย์กินกันวันหนึ่งวันหนึ่งทั้งโลกคงจะเป็นตันตันเป็นแน่แต่แมวไม่ต้องกินสักเม็ดเดียว มนุษย์ยังคงอายแมวต้องละอายแมวอยู่อย่างนี้สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือธรรมะเท่านั้นถ้ามนุษย์มีธรรมะมนุษย์ก็จะไม่มีอาการอย่างนั้นไม่มีอาการปวดศรรีรษะนอนไม่หลับเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิตอย่างนั้นเพราะฉะนั้นขอให้ธรรมะกลับมาป <c oughs> าทกถาธรรมก็ต้องกล่าวถึงธรรม ที่จะเป็นทางรอดของคนทั้งโลกตามพระพุทธประสงค์พระองค์ัดแล้วตัดเล่าว่าธรรมวินัยนี้คือศาสนานี้จะอยู่ในโลกเพื่อประโยชน์แก่มหาชนทั้งเทวดาและมนุษย์ถ้าธรรมะมีในโลกโลกก็จะไม่เกิดวิกฤตกา์อย่างที่กำลังเกิดอยู่ ทั้งบนดินเป็นสงครามร้อนอย่างที่ตะวันออกกลางและเป็นสงครามใต้ดินเป็นสงครามเย็นอย่างที่มีอยู่ตลอดเวลาหรือแม้ที่สุดแต่ว่าเรื่องภายในประเทศไทยของเราถ้าเราจะมีธรรมะกันบ้างแล้ว ก็ไม่ต้องสั่งน้ำตาลสีแป้งมากินแทนน้ำตาลสีรำซึ่งหนังสือพิมพ์เขาเขียนกันว่าต้องมีเงินชดเชยเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายร้อยล้านแล้วยังบีบบังคับให้เราต้องไปบีบราคาอ้อยในฤดูนหน้าลำบากยุ่งยากในการควบคุมการซื้อการขายการจะลักลอบเอาออกแล้วก็ต้องมีการด่าทอล่อเลียนกัน เรื่องหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ไปหลายร้อยหน้าหลายพันหน้าถ้าเรามีธรรมะอย่างที่บรรพบุรุษของเราเคยมีเรื่องนี้ก็ไม่เกิด <c oughs> คือว่ามีธรรมะไม่ยึดมั่นถือมั่นกันจะบ้างมีธรรมะไม่ถือมานาทิฏฐิกันจะบ้างมีธรรมะอดกลั้นอดทน มีธรรมะสันโดษยินดีตามมีตามได้อย่างบรรพบุรุษของเราที่เคยมีบรรพบุรุษของเราก็ยังไม่เคยกินน้ำตาลสีแป้งแต่ซ้ำไปท่า <c oughs> นอยู่ได้ได้วยน้ำตาลสีรำเมื่อส่งครามอินโดจีนร้านกาแฟาตามบ้านนอกก็ชงกาแฟาด้วยน้ำตาลหม้อหอแล้วก็ไม่เห็นมีเรื่องอะไร <c oughs> เหมือนกับที่กำลังมีเวลานี้ ธรรมะกลับมาเถิดเพื่อโลกแห่งยุคประชาธิปไตยธรรมะไม่กลับมาแล้วประชาธิปไตยนั่นแหละจะเชื่อดคอตัวเองระบบการปกครองระบบไหนก็ตามถ้าไม่มีธรรมะแล้วมันจะเชื่อดคอตัวเองทางนั้นถ้ามีธรรมะแล้วแม้แต่ระบบะเผด็จการ ก็ยังมีประโยชน์และรวดเร็วกว่าระบบคลานงงามุ่มง่ามและแถมยังไม่มีธรรมะด้วยเราจะต้องช่วยกันทำให้ธรรมะกลับมาธรรมะต้องการการประพฤติกระทำอย่างไรจึงจะกลับมาเราจะต้องกระทำอย่างนั้นในครั้งที่แล้วมาอรตมาได้พูดโดยหัวข้อว่า เราต้องมีความคงเส้นคงวาถูกฝาถูกตัวมีหัวมีหางระวังคางระวังคอทอนต่อแล้วลงหลักในเครื้งนี้อาตมาจะพูดโดยหัวข้อว่าต้องรู้ว่ากงจักรหรือดอกบ,บัวเรามาศึกษาให้รู้เรื่องกงจักรหรือดอกบ,บัวกันเถิดขอโอกาสเล่านิทานปรมปรานาทีเดียวว่าเปรต ตนหนึ่งมีกงจากพัดผันอยู่บนศีษะเดินมา,าในหมูหม่บ้านแห่งหนึ่งคนหนุ่มคนหนึ่งเขาเห็นว่ากงจากนั้นสวยมากล้วอยากจะได้ไปขออ่อนวอนขอจากเปรตเปรตบอกว่าน,นี่มันกงจกักมันพัดผันอยู่ด้วยความเจ็บปวดท่านจะเอาไปทำไมคนหนุ่มคนนั้นไปยังจะเอาอ่อนวอนแล้วอ่อนวอนอีก เปรตนั่นก็ยกกงจากจากศีรษะของตนใส่ให้บนศีรษะของคนหนุ่มคนนั้นแล้วมันก็ต้องทนทรมานอย่างนั้นไปจนตายบัดนี้โลกทั้งโลกกำลังเห็นกงจักเป็นดอกบัวขอให้เราสนใจสิ่งที่น่ากลัวเหล่านี้กันให้มากเป็นพิเศษ อาตมาจะพูดเป็นการเปรียบเทียบเป็นคู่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 คคคไปให้เห็นว่ากงจักเป็นอย่างไรดอกบัวเป็นอย่างไรกงจักคู่แรกก็คือวัตถุนิยมกับธรรมนิยมวัตถุนิยมหลงไหลในความอรอร่อยที่เกิดแต่วัตถุหมุนโลกทั้งโลก ให้แสวงหาให้สะส,สมให้บริโภคกันแต่ความอ,อร่อยทางวัตถุนี่กำลังเป็นกงจักส่วนธรรมะหรือธรรมนิยมที่จะทำความรอดความสงบสุขนั้นเราไม่สนใจการบูชาวัตถุนิยมนั่นแหละคือการเห็นกงจักเป็นดอกบัวขอให้นึกถึงเรื่อง อันนี้ทานสอนเด็กเรื่องลูกหนูกับแม่หนูลูกหนูมาบอกแม่หนูว่าไอสัตว์ชนิดหนึ่งน่ากลัวนักสัตว์ชนิดหนึ่งน่านวลน,นักน่ารักนักแม่หนูบอกว่าเอาแล้วไอที่หน้าสวยงามนักมันไม่มีอันตรายมันเป็นหน้าไก่ที่หน้านวลน,น่ารักอันตรายเหลือประมาณมันเป็นหน้าแมว ได้ยินนิทานเรื่องนี้แล้วก็เขียนเป็นคำกรอนไว้ว่าหน้าไก่อูลูกหนูว่าหน้ากลวนนักหน้าแมวนวลน,น่ารักหน้าเลื่อมสาแม่หนูว่าลูกเอ๋ยอย่าเขลาไปที่หน้ากลัวนั่นหน้าไก่ไทไม่มีหน้าแมว ขาวนวลนั่นละร้าย,ายเป็นความตายของพวกหนูรู้ไว้สิพวกมนุษย์พากันตายวายชีวีสมัยนี้เพราะหลงแมววัตถุนิยมวัตถุนิยมสวยงามเหมือนกันหน้าแมวปรากฏแก่ลูกหนูนคนทั้งโลกหลงหลายวัตถุนิยมบูชา วัตถุนิยมไอ้แมววัตถุนิยมมันจึงกัดจินลูกหนูว,วิวินาศไปให้ทั้งโลกนี่ก็เห็นโคงจักเป็นดอกบัวคู่หนึ่งที่นี้คู่ต่อไประบบการศึกษาไม่สมบูรณ์เป็นเหมือนกับว่าสุน,นัขหางด้วนนี่เป็นโคงจัก การศึกษาที่สมบูรณ์แบบจะเป็นเหมือนดอกบัวการศึกษาไม่สมบูรณ์เหมือนกสมมาหางด้วนนั่นเพราะว่าเรียนกันแต่หนังสือกับวิชาชีพไม่มีธรรมะไม่รู้ธรรมะว่าจะเป็นมนุษย์กันอย่างไรเขาฉลาดมากในวิชาหนังสือและอาชีพแล้วก็ไม่มีอะไรมาควบคุมความฉลาดเขาใช้ความฉลาดไปในทางที่เป็นอันตราย มันจึงเป็นการศึกษาระบบสุนักหางด้วนหรืออย่างดีที่สุดก็เป็นพระเจดียอดด้วนไม่มีความน่าดูที่ตรงไหนขอให้เรามีการศึกษาสมบูรณ์แบบหนังสือก็อรู้ฉลาดเฉลียวสามารถในอาชีพแล้วก็รู้ธรรมะว่าจะเป็นมนุษย์กันอย่างไรโลกนี้จึงจะไม่มีวิจิตการพราะราชดำรัสของ ในหลวงรัชการที่ห้าตรัสเมื่อจัดก,การศึกษาแผนใหม่จากแบบเก่าๆมาเป็นการศึกษาแผนใหม่ที่ปรากฏเหลืออยู่ทุกวันนี้นั่นท่านการบกับสมเด็จกรมพยาวชิรยาณวโรรสผู้ช่วยจัดว่าต่อไปนี้มันคงจะโกงกันอย่างวิถีฐาน เมื่อมันรู้หนังสือแบบใหม่เร็วเฉลียวฉลาดแล้วมันจะโกงกันอย่างวิถีฐานว่าลีนี่จะมาจําไว้แม่นยำเมื่อได้อ่านเรื่องนี้นี่แหละการศึกษาที่ไม่มีธรรมะควบคุมมันก็เป็นอย่างนี้นี่ก็เป็นกงจักรที่จะต้องมองให้เห็นอย่าเห็นเป็นดอกบัวนี่ก็เป็นกงจักรกับดอกบัวคู่หนึ่งซึ่งจะต้องสนใจคู่ต่อไป ความเห็นแก่ตนที่บังคับไม่ได้นี่เป็นกลงจักความเห็นแก่ตนที่บังคับได้นี่เป็นดอกบัวโลกมีความเห็นแก่ตัวนี่มันช่วยไม่ได้มันต้อเห็นแก่ตัวแต่ถ้าเห็นแก่ตัวแล้วบังคับไว้ได้นี่มันก็ปลอดภัยคนที่เห็นแก่ตัวแล้วบังคับไม่ได้มันก็ทำไปตามอหนาจของกิเลสโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง ยิ่งรวยก็ยิ่งเห็นกับตัวก็ยิ่งหาทางเอาเปรียบถ้าความเห็นกับตัวนี้บังคับได้โดยธรรมะแล้วมันก็กลายเป็นดอกบัวคือมันช่วยตัวให้รอดเร็วยิ่งขึ้นแล้วยิ่งรวยก็ยิ่งช่วยเหลือผู้อื่นนี่คือดอกบัวกองจากดอกบัวคู่นี้ก็ต้องระวังให้ดีเรากำลังใช้ความเห็นแก่ตนหรือพวกของตน ทำวิกฤตการณ์ทาวรขึ้นมาในโลกนี้นี่คู่ต่อไปอยากจะระบุว่าวัฒนธรรมตะวันตกที่ละทิ้งศาสนานิยมการปล่อยใจไปตามใจตามความรู้สึกแห่งจิตใจของยุคป,ปัจจุบันนี้แหละเป็นกงจับ วัฒนธรรมตะวันตกที่เคยยึดหลักศาสนามาอย่างเหนียวแน่นนิยมการรู้จักตัวเองวังคับตัวเองเคารพตัวเองอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่เป็นดอกบัวเรารับวัฒนธรรมตะวันตกชนิดไหนมามาแยกดูให้ดีว่าอะไรยังเป็นดอกบัวอะไรยังเป็นกงจักกลา,ายเป็นกงจักไปแล้ว อย่าได้นิยมวัฒนธรรมตะวันตกกันอย่างงมงายหลับหูหลับตาเลยนี่ก็คู่หนึ่งคู่ต่อไปอยากจะพูดว่ากฎหมายในโลกที่ไม่ยอมรับค่านิยมของศีลธรรมนี่เป็นโคงจักนเราจะต้องมีกฎหมายหรือระเบียบแบบแผนที่นิยมหรือยอมรับค่าของศีลธรรม เรามาพิจารณาดูกันง่ายๆว่ากฎหมายนี่ยังโง่ต่อศีลธรรมขออภัยมันเป็นคําหยาบคายไปสักหน่อยกฎหมายของเรายังโง่ต่อศีลธรรมยกตัวอ,อย่างเช่นว่าคนมันไปปล้นคนที่กําลังตกทุกข์ได้ยากลําบากขี่เรือข้ามน้ําข้ามมาหาสมุทรมาเพื่อหาที่ปลอดภยัย อิดโรยเจ็มทีแล้วก็ยังมีคนไปปล้นและคมคืนผู้หญิงในเรือลำนั้นนี่เขาก็ลงโทษกันถ้าจับได้ตามบทกฎหมายอย่างธรรมดาสามัญไม่ได้เพิ่มโทษความที่มันมีใจดำอมหิตร้ายศสีลธรรมนั้นอีกจกเท่าตัวหรือสองเท่าตัวหรือสามเท่าตัวก็ก็ยิ่งดี กฎหมายไม่ให้ค่าของศีลธรรมจึงลงโทษตามธรรมดาสามัญเหมือนกันทุกกรณีคนรถคว่ำนอนหายใจขมเหวขมวจะตายอยู่แล้วไอ้คนไม่มีศีลธรรมก็ยังไปปล้นทรัพย์รถกระทั่งเสื้อและกลางเกงจากคนที่นอนเจ็บอยู่ถ้าจับได้ก็ยังลงโทษตามปล้นจี้ธรรมดาสามัญไม่เพิ่มโทษความที่มันไม่มีศีลธรรมนั่น อีกสักเท่าตัวหรือสองเท่าตัวหรือสิบเท่าตัวคนไฟไหม้บ้าน <c oughs> ก็มีคนคอยขโมยของนึกดูเถอะคนกำลังไฟไหม้บ้านอะมันทุกร้อนเท่าไรก็ยังมีคนคอยขโมยของต้องเขา <c oughs> คนคมคืนเด็กหญิงรับโทษ เท่าเท่ากันกับอีกคนหนึ่งซึ่งขโมยมะเขือของเขาตะกร้าหนึ่งเท่านั้นนัตมาเคยสังเกตเห็นอ่านหนังสือพิมพ์ว่าได้รับโทษหกปีเท่าเท่ากันคิดดูเธอว่าศีลธรรมเป็นอย่างไรผู้ออกกฎหมายไม่เคยมีลูกสาวที่ถูกใครข่มขืนก็เป็นได้มันจึงพิจารณาโทษเท่ากัน นี่แหละกฎหมายที่ไม่ยอมรับค่านิยมทางศีลธรรมนั้นเป็นกงจักจะต้องมีกฎหมายที่ยอมรับค่านิยมของศีลธรรมเต็มที่ถ้ามันทําผิดทางศีลธรรมด้วยแล้วต้องเพิ่มโทษอีกเท่าตัวหรือสองเท่าตัวหรือสิบเท่าตัวจึงจะเป็นความยุติธรรมตามแบบของศีลธรรมทำให้โลกนี้มีความสงบสุข นี่ก็เป็นกงจักหรือดอกบัวคู่หนึ่งทีนี้คู่ถัดไปเรามีของสั่งนอกของสั่งนอกในอัญญประกาศเราเราชอบของสั่งนอกระบบการศึกษาก็ดีก็สั่งนอกมาวัฒนธรรมก็ดีสั่งนอกมาศิลปะก็สั่งนอกมาระบบการกินดีอยู่ดีก็นิยมตามแบบของนอกสุรานารี ก็นิยมแบบของนอกการแต่งนว่แต่งตัวเต้นรำก็นิยมของสั่งนอกนี่เรียกสัส้นๆว่าของสั่งนอกของสั่งนอกที่ไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขจะ <c oughs> เลยหรือว่าแก้ไขไม่เหมาะสมแก่ความเป็นไทยนี่เป็นกรงจักรทั้งนั้นต้องได้รับการแก้ไขกลั่นกรองอย่างละเอียดสุขุมจึงจะกลายเป็นดอกบัวเราก็ไม่ทำกัน ถ้าเราไปลงความอร่อย,ออยทางเนื้อหนังในแบบของของสั่งนอกกันเสียหมดเราก็สุดโทรมทางเศรษฐกิจไม่สมดุลในทางเศรษฐกิจก็เพราะว่าเอาของสั่งนอกเข้ามากินมาใชา้โดยไม่มีการแก้ไขนี่ก็เป็นกองจักรระดอกบวยคู่หนึ่งซึ่งต้องระวังให้ดีคู่ต่อไปสิ่งประดิษฐ์ แห่งยุคนี้เช้นเรื่องประมาณูก็ดีเรื่องอาวากาศก็ดีเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็ดีคอมพิวเตอร์ก็ดีควบคุมมันไม่ได้โดยหลักของธรรมะมันก็กลายเป็นสิ่งที่ให้โทษเราตกเป็นทาสของมันก็ใช้มันไปแต่เพื่อส่งเสริมกิเลสของดีวิเศษเหล่านี้ก็เอามาใช้เพื่อเชื่อคอตัวเองให้ลุ่มหลง มนุษยสกำลังใช้มันเพื่อเชือดคอมนุษย์ตนเองด้วยความก้าวหน้าในสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ด้วยดีทั่วทั้งโลกกำลังเป็นอย่างนี้นี่ก็คู่หนึ่งคู่ต่อไปอยากจะให้สังเกตหรือเปรียบเทียบว่าไอ้เงือ่อหรือความเหน็ดเหนื่อยนั่นมันเป็นดอกบัวประกอบไปได้วยธรรมะถ้าเรายังบูชาเหงือ่อบูชาความเหน็ดเหนื่อยแล้วอันธพาล ก็จะไม่มีตามท้องถนนอันธพาลที่เกลื่อนตามท้องถนนก็มีงานทําแล้วก็หมดไปจะทุกคนเกลียดเหนือ่อไม่นิยมความเหน็ดเหนื่อยไม่มีใครชอบทํางานทุกคนที่มันทํางานนั่นมันไม่ได้ทําด้วยใจชอบมันทาด้วยความจําเป็นบังคับเพราะฉะนั้นมันจึงพร้อมที่จะเอาเปรียบหรือรวยรัดอยู่เสมอไม่มีใครชอบเหนือ่อไม่มีใครชอบเหน็ดเหนือ่อย เขาชอาความสำรวยความเป็นธาตุอร่อยทางเนื้อทางหนังนี่มันเป็นกงจักกลงจักชนิดนี้คนกลับเห็นเป็นดอกบัวอันธพาลจึงเต็มบ้านเต็มเมืองสื่อมวลชนทั้งหลายหลายสิบชนิดก็ยังส่งเสริมกงจักเหล่านี้อยู่อย่าง่ามันเป็นดอกบัว อมายมุกจึงเฟื่องฟูเต็มบ้านเต็มเมืองน,นี่ก็คู่หนึน่งคู่ถัดไปก็ให้มองกันให้ละเอียดจักหน่อยตามพระพุทธภาษิตที่ว่าคำด่าชี้โทษนั่นเป็นเหมือนการชี้ขุมทรัพย์นี่มันเป็นดอกบัวคำประจบสอพลอพนาวพนอนี่มันเป็นกงจัรทำความวินาศ คำด่าชี้โทษซึ่งเป็นการชี้ขุมทรัพย์นั้นใครชอบบ้างไม่มีใครชอบเดี๋ยวนี่แม้แต่มองหน้ากันเท่านั้นมันก็ยิงแล้วอย่าว่าไปชี้โทษชี้ทางอะไรเลยพระจบสอบพลพนาพนนี่ใครๆก็ชอบแม่จะเป็นกงจักก็เอามาเป็นดอกบัวเพราะว่ามันอาจจะทำให้ได้เลื่อนขั้นปีละสองขั้น นี้ก็เป็นดอกบัวและกงจากคู่หนึ่งซึ่งจะต้องสนใจว่าให้ดี <c oughs> คู่ต่อไปอยากจะชี้ไปยังที่อนิจฐารมสิ่งที่ไม่ชวนให้รักก่ายกำหนัดหลงไหลต้องอดทนต้องมีความทุกข์หรือตัวความทุกข์นั่นเองมันเป็นดอกบัวความทุกข์นี้สอนดีกว่าความสุขสอนจริงกว่าความสุขสร้างคนให้ดีให้นิยมธรรมะ นี่คนก็กลับเห็นดอกบัวนี่ว่าเป็นกคงจักไปเสียส่วนอิทธาโรงความอะไรอร่อยสนุกสนานความเป็นอยู่ด้วยความยิบยงเห็นแต่ความเล่นหัวน,นี่หลอกให้คนโง่หลอกให้คนหลงให้ติดทางปัญญาเสพติดระวังให้ดีนี่คือยาเสพติดอันร้ายกาดมันเป็นกคงจักแต่ทุกคนก็เห็นเป็นดอกบัวน,นี่ก็คู่หนึ่ง คู่ทัดตายอยากให้มองให้ใหละเอียดตั้งหน่อยว่าจิตที่คิดจะให้นั้นสบายกว่าจิตที่คิดจะเอานี่มันเป็นดอกบัวแต่ไม่เคยมีใครชอบเห็นเป็นเรื่องบ้าเรื่องบอไปเสียส่วนจิตที่คิดจะเอาจะเอาจะเอาเปรียบเนี่ยมันเผาลนคนนั่นตั้งแต่ต้นจนปลายมันเป็นคงจักแต่คนก็กลับเห็นว่ามันเป็นดอกบัวแทงกันมีจิตชนิดนี้จะเอาจะเอาจะเอา แพทเผาจิตใจเหมือนกับว่าเป็นเปรตอยู่ตลอดเวลาสร้างโลกให้เต็มไปด้วยคอรรับชันทุกหัวระแหงไปเทียบเพียงดูให้ดีๆว่าจิตที่คิดจะให้นั้นสบายกว่าจิตที่คิดจะเอา,เาก็เลือกดอกบัวกันให้ถูกต้องนี่ก็คู่หนึ่งคู่ถัดไปช่องว่างระหว่างชนชั้น คือความไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งนี่มันเป็นกงจักรแล้วก็ยังไม่คิดจะอุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องว่างระหว่างข้าราชการกับประชาชนข้าราชการมีเงินเดือนสูงม,มีเงินช่วยเหลือมี <c oughs> สวัสดิการอะไรมากมายประชาชนยังเหน็ดเหนื่อยอาวงือตางน้ำก็ยังมีรายได้ไม่เท่ากับ ข้าราชการชั้นอันดับต่ำสุดไม่คิดจะอุดช่องว่างด้วยธรรมะแล้วไปอุดช่องว่างด้วยการต่อสู้อย่างนี้มันก็น่าหัวความไม่มีช่องว่างนั่นเป็นดอกบัวนั่นแสดงความมีธรรมะอยู่ในนั้นเราต้องเอาธรรมะมาอุดช่องว่างเมตตากรุณาด้วยธรรมะไม่ใช่ด้วยการยื้อแย่งทางการเมือง ให้การมีช่องว่างแปลกๆอีกแบบหนึ่งอาตมาก็อยากจะเพียงแต่เอามาเล่าสนุกๆว่าเมื <c oughs> ่อเขาเอาลิงรังอตังมาจากอินโดนีเซียหนังสือพิมพ์ก็มีข่าวว่ามีค่าเลี้ยงดูเดือนละสามพันบาทมีคนถามอาตมาว่าท่านอาจารย์ได้นิจพัดเดือนละเท่าไหร่อาตมาบอกว่าสองร้อยกว่าบาท ดิงวังอุตังที่สวนสัตว์ดุสิตนั่นได้นิจพัดเดือนละสามพันบาทมันเป็นช่องว่างทางวัดธนธรรมหรือว่าเป็นช่องว่างทางอะไรก็ไปคิดกันดูเองมันก็เป็นช่องว่างที่ควรจะคิดอย่าให้มีกงจักอย่าให้มีดอกบ,บัวอย่าใ,ให้มีกงจักให้มีแต่ดอกบ,บัวมนุษย์ก็จะไม่มีปัญหารบราคาฟัน คือไม่มีช่องว่างถ้ามีช่องว่างก็อุดมันด้วยธรรมะยาอุดด้วยการยื้อแยกทางการเมืองที่นี้คู่สุดท้ายเวลาจะหมดแล้วก็อยากจะระบุว่าศาสนาไม่ใช่ยาเสพติดหรือเป็นทางแห่งการฝากสังคมศาสนานั้นเป็นดอกบัวจะกำจัดยาเสพติดทั้งทางกายและทางจิต ถ้ามีธรรมะมีศาสนาแล้วไม่ติดเฮโรอีนไม่ติดยาเสพติดทางจิตคือความอ,อร่อยสนุกสนานทางกามารมณ์จนสถานที่อบายมุขเปิดเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเพราะมีคนิงติดยาเสพติดทางจิตใจยุวชนของเราก็มองไม่เห็นเป็นผงจักไปมั่วสูงกันอยู่ที่นั่น กระทรวงศึกษาธิการจะมีระเบียบอย่างไรก็เป็นหมันเพราะว่าเขาติดยาเสพติดทำไมไม่เอาศาสนามาใช้เป็นเครื่องมือทำลายล่างยาเสพติดจะออกแต่กฎระเบียบอย่างนี้อยู่ก่คนที่ไม่มีศาสนานั้นมันคงจะเป็นไปไม่ได้ศาสนามี่ใช่ยาเสพติดนั่นเป็นสิ่งที่กำจัดยาเสพติดเป็นดอกบัว สื่อเยาวชนสื่อมวลชนที่ยั่วยุความรู้สึกทางการมารมณนนั่นแหละเป็นกงจับเพราะให้เกิดความเกลียดชังธรรมะเกลียดชังศาสนาหนังสือรายค่าภาพ,พยนตร์วิทยุโทรทัศน์เพลงที่ขอกันทางวิทยุตอนดึกๆอะไรมากมายหลายอย่างนี่พิจารณาดูเถิดส่งเสริมกามารมณ์ความรู้สึกทางกามารมณ์กับเด็กวัยรุ่นสับถลาย ถ้าไม่ส่งเสริมทางราคะกามารมณ์ก็ส่งเสริมทางโมหะถ้าไม่เกลียดชังธรรมะเกลียดชังศาสนานี่มันก็ต้องเป็นกงจับเรากำลังมีกงจักไปส่งเสริมกงจักกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นดอกบัวไม่รู้ว่าอะไรเป็นกงจักขอให้เลิกเห็นว่าศาสนาปัญญาเสพจติดกันที ให้เห็นตามที่เป็นจริงว่ามันเป็นดอกบัวจะกำจัดยาเสพติดในโลกทั้งโลกอย่าให้มียาเสพติดทั้งทางจิตและทั้งทางวัตถุโลกนี้ก็จะเป็นโลกของมนุษย์ที่อยู่ด้ความสงบสุขไม่ต้องละอายแมวอีกต่อไปเรากำลังละอายสัตว์เดรัจฉานเพราะไม่มีธรรมะ ถ้าเรามีธรรมะแล้วเราก็ไม่ต้องละอายแล้วเราเราจะยังทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นได้มากกว่าสัตว์เดรัจฉานหลายร้อยเท่าหลายพันเท่าก็เรียกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเดี๋ยวนี้เรากำลังมีปมด้อยให้สัตว์เดรัจฉานหัวเราะยาะ มนุษย์ยังต้องกินยากแก้ปวดศีรษะแกนอนไม่หลับแกโรคกระสาทกันเป็นตันๆต,ต,ต่อวันทั้งโลกขอให้ธรรมะกลับมาวิกฤตการอันเลวร้ายเหล่านี้ก็จะหายไปขอให้เรามีดวงตาอันแจม่มใสมองเห็นกงจักเป็นกงจักมองเห็นดอกบัวเป็นดอกบัวเถิด,ธ,ดธรรมะก็จะกลับมาช่วยให้เราทุกคนเป็นมนุษย์ ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสมตามความปรารถนาปาทกถา,าธรรมสมควรแก่เวลาขอยุติลงด้วยความหวังว่าตอนนี้ไปมนุษย์จะเห็นกงจักเป็นกงจักเห็นดอกบัวเป็นดอกบัวรักษาความเป็นมนุษย์ของตนไว้ได้ด้วยการเป็นอยู่กันอย่างสงบสุขการบรรยายสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้